ตำนานเล่าไว้ว่าลึกเข้าไปในใจกลางของป่าอาถรรพ์แห่งหนึ่ง มีเทพเจ้าแห่งผืนป่า คอยเฝ้ามองและปกป้องดินแดนสีเขียวของตน หากใครบังอาจเข้าใกล้ถิ่นมัน แม้เพียงเก็บไม้สักท่อน มันจะตามล่าอย่างไร้ปราณีเลยค่ะ วันนี้ค่ะเยสองจะมาท้าทายคำสาปแห่งป่านี้ ด้วยการไปผจญภัยในโลก Minecraft ที่ลง mod ที่ชื่อว่า The God of the Forest แล้วมาดูกันค่ะว่าเราจะรอดกลับมาพร้อมของล้ำค่าหรือจะกลายเป็นแค่เสียงกรี๊ดในเงามืดของต้นไม้ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า เราสร้างอุปกรณ์ในการคราฟของต่างๆไหมอ่ะทุกคน โอ้เราต้องรีบสร้างบ้านใช่ไหมจริงๆ ได้แพ็คมา3นะคะทำโต๊ะครับ ขอไม้โซะมา12อันจึงก่อนนะคะ อันดับแรก ขวานมงขวานไม้ใดๆเริ่มก่อนจึง นี่ไง มาโซะให้หมด โซะมา โซะมาก่อน โซะมา โซะมา วัวจ๋า น้องวัวไปไหนแล้ว ฮัลโหล มาเลยค่ะ บีบบีบมอมอเจอแล้ว มัวมัวมาเลยค่ะ สังหารหมู่ครอบครัววัว สังหารหมู่จะวิ่งเหรอหึเกจะวิ่งไปไหนหึนางนี่นางแม่พันธุ์นางแม่พันธุ์เกจะวิ่งไปไหนฮะ
A few moments later.
ดิฉันเห็นค่ะสายตาฉันดีนะคะนางวัวบ้าแอนแทรกเป็นโรคแอนแทรกเหรอหึอ๋อ my goodness คือ so chicken อ่ะชิคชิคชิคอ๋อนางหลบนางช่ำนางหลบนางช่ำ
ถ้ามืดแล้วเราไม่มีทอชเลย
นี่ bitch แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมี torch ด้วยนะ เราต้องการถ่านนะทุกคนค่ะจำเป็นมากๆเลยอ่ะ เอาถ่านหินกันก่อน มืดมาก เส้นจังกลัวความมืด เส้นจังไม่สู้ค่ะทุกคนค่ะ นี่ อันนี้เนาะ เฮ้ย มันเอาเศษไม้เผาได้เว้ยแกทำ torch ก่อน เพราะว่า torch เนี่ยสำคัญและจำเป็นจริงๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาถ่านหินเพิ่มแล้วกันนะ ไอ้ห่าเอ้ย มาอยู่ตรงนี้ <laughs> คุณพี่ถ่านหินมาตรงนี้เลยค่ะทุกคนค่ะทำประตูแม้เก๋ๆปะอ๋อ นี่ไง เออ โชคดีนะกูยังพอฉลาดอยู่บ้างน่ะโอ้ย Oh my god I feel safe รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเล็กน้อยเด้อเธอเอ้ย พี่สองไม่อยากสร้างบ้านในถ้ำเราจะไปสร้างบ้านข้างนอกถ้ำค่ะ แต่ว่าจะขอไปหาที่ที่มัน safe ปลอดภัยแล้วก็โอเคหน่อยละกัน
บ้านพี่
โอเคได้อยู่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  โอเค เราเอาของที่จำเป็นที่ต้องใช้ไปก่อนนะคะ
กลัวหน่อย 505
I'm scared bitch go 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 go
เดียวหรอคะ
เหมือนเสียงจะอยู่ข้างนอกนะ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่ว่าเราต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะ อย่างที่บอกไงว่า ตอนนี้เรามาอยู่ในป่าที่ไหนก็ไม่รู้ว่า โอเค เวลาน่าจะเป็นกลางวันแล้ว แต่ว่าฟ้าครึ้มนิดนึง นั่นแสงไฟอะไรอ่ะ ไปดูกันปะ น้ำตกในแองการาฟอร์ วันนี้เราจะลงเหมืองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ไปหาของที่สำคัญจำเป็นแล้วกัน โอ้ มีอันนึงค่ะ โอ้ my goodness เราควรจะหาที่ที่มันจะแบบเป็นที่ที่เราอยู่อาศัยแล้วก็จะได้ลงไปเลยไงเธอ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือการใช้ชีวิตอยู่รอด จนกว่าจะเจอ สิ่งที่ถูกกล่าวขานในตำนาน สมน้ำหน้ายังไงล่ะนี่ไงฉันหลอกแกให้แกมาวิมันตีฉันเฮ้ย แมงมุมอีกโอ้ยเมื่อไหร่จะเช้าวะ เฮ้ย อย่าตามกู โห ฝูงหมู
Hello.
ไอ้อีเด็กเป็ดอีเด็กเป็ดเด็กเด็กเด็กเป็ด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  แมงมุมก็น่ากลัวเด็กเป็ดก็น่ากลัวจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ยักยัก โดนเผาไปเลยโดนเผาไปเลยสมหน้า แมงมุมโอ๊ย เบช ตรงนี้รู้สึกว่ามันโล่งเกินไปอ่ะมันดูไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ ไม่บอกฆ่าสัตว์ทำไมอ่ะเธอกูมาติดป่าเนาะถ้าแกไม่จัดการสัตว์แกจะกินอะไรกินมังสวิรัติหรอฮะ กูจะบ้าอย่าโลกสวยค่ะ เฮ้ยฝั่งนี้ดูอุดมสมบูรณ์ดีนะมีแพนด้าด้วยเสื้อเกาะทอง มาจากไหนคุณพี่ทำเตียงก่อนได้ปะทำเตียงก่อนแล้วก็1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกโอเค เตียงหนึ่ง ฉัน นอนได้นอนเลย นอนเลยมึงอย่าเพิ่งมามึงอย่าเพิ่งมา เตียงกู เตียงกู กูเช้าแล้วโว้ยมึงไม่มึงโดนเผาไหม้ไปสิอสูรข้างขึ้น ทุกคน
วางเตียงเซตใหม่ด้วยนะครับ
I love มากตรงนี้คือที่ที่ปลอดภัยของเรา
กดนอนก่อนไหมกันตุ้ย
เราจะโซะตรงนี้ให้กลายเป็นที่นอนของเราค่ะ
เซฟ
Let's go ลุยกันเลยค่ะโซะไปไป สู้กันเอาไปก่อนละกันดีกว่าไม่มีที่ทำกินเว้ย ข้างบนมันจะได้แบบมีความถ้าสมมติว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเราจะได้ทำการโซะข้างบนได้อะไรแบบนี้แล้วกันนะโอเลไหมหรอ เราสร้างบ้านตรงนี้แหละ ขอแบบว่า ขอขึ้นโครงก่อนได้ปะ ฮึบโซะ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ตอนนี้คือเห็นอะไรขยับนี่คือแอบกลัวหมดแล้ว เดินอยู่กลางถนน รถชนตายห่า ประตู โอ้ยเรามีประตูอยู่แล้วนี่ มาเลย ประตูนี้ก็คือรถอยู่ เราอยู่แบบนี้ไปก่อนละกันนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็คือว่า ขอนอนก่อนแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเราไถออกก่อนแล้วระวังบล็อกลงไปแล้วกันนะทุกคน นี่เราอยู่มากี่วันแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ผู้ชายก็ไม่มี คันก็คัน ร้อนก็ร้อน แล้วเราจะไปรอดยังไงคะ บอกหน่อยสิ จะขุดดินหนึ่งชั้น จะโซะดินก่อนไม่ใช่หรอก บ้านเปิดประทุน ก็ฟีลแบบมองดาวมองอะไรปะช่ำๆ ไม่ ฉันไม่ชอบตัดต้นไม้ริม What? What the hell was that?
ตัวด้วยนี้
เอาไงดีคะ มีมือคนด้วยเหรอ เฮียรีบเลยเธอ รีบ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  ทุกคนฉันรีบจริงๆเหมือนกันตอนนี้ คือไม่คิดว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบนั้น ปักไฟให้ทั่วเลยตรงเนี้ย นี่คือเขตบ้านของฉัน This is my house bitch โอเค คือบางทีมันก็เหมือนแบบมาไม่ให้เราไม่ให้ซุ้มให้เสียงเรา เราก็จะกลัวๆเราก็จะเส้นจังกลัวๆเลยตอนเนี้ย
ฉันยังกลัว
เอะอะเราก็จะนอนเลยใช่ไหมอ่ะนอนก่อนเดี๋ยวฉันหลับไม่ได้ แย่ละ ทำไมหลับไม่ได้วะ ฮะ เฮีย ตกใจ เขาทำกันแบบนี้ไหมเนี่ย โอ๊ย ฮะ เฮ้ย เฮีย เห็นปะ ทุกคน คือตัวอีหยังวะ เราตัดต้นไม้เหรอ หรือมันจะไม่ชอบให้เราตัดต้นไม้ปะ หรือยังไง Oh my goodness มันจะโกรธเราเมื่อไหร่วะเธอ โอเค ฮะ แก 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 จะหนีไปไหนไม่ทราบ ฮะ กลับมานะ แกจะพาฉันไปไหน ไม่รู้เลยว่ามันต้องการอะไรจากฉันน่ะ ทุกคน มันจะพาเราไปไหนวะ มันหยุดแล้วอะ ฮะ มันต้องการอะไรจากฉันวะ ตามมันไป หมุนเก่งหมุนเก่งหมุนอยู่ได้หมุนเหรอหมุนเหรอหมุนเหรอ เฮ้ย เจ๊ มันต้องการอะไรของมันอ่ะ เฮ้ย มันหายไปไหนไม่รู้ เจ๊ เราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย หาทางกลับบ้านกันค่ะไป ไปเร็ว หรือว่าเป็นเพราะว่าเราตัดไม้ทำลายป่าวะเธอ มันเลย ออกมาเยอะขนาดนี้อ่ะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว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  ฮะ เฮียแล้ว เฮีย เฮียเฮียแล้ว เฮีย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอ่ะ อีแก เฮ้ยอ้าว อ้าว มือติดเหรอมือติดใช่ไหม มึงจะไปไหน เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ มันเป็นพื้นน้ำแข็งอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วค่ะยิ่งอยู่ยิ่งมาทุกคน กลัวท่านมึงจริงๆ จะมาคือมาเลยเหรอไอ้ห่า มันยังอยู่ปะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะปีศาจน่ากลัวมากๆเลยไม่รู้ว่านี่คือปีศาจหรือว่ากวางมูสกันแน่แต่ว่าสภาพตอนที่ฉันเจอก็คือรู้สึกได้ถึงความเป็นพิธีกรรมทางศาสนามีความปีศาจมีความนรกบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบคลิปแนวนี้นะคะหรืออยากให้ลงมอดอะไรก็สามารถที่จะบอกหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า